กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุเพื่อป้องกันภาวะโรคสมองเสื่อมครับ ในวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องแนวทางการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อม และมีปัญหาทางด้านอารมณ์ จิตใจและความจำครับ ผมยังคงอยู่กับอาจารย์พึ่งเช่นเคยครับ อาจารย์พึ่งครับ เราจะสังเกตยังไงว่าผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยเขาเกิดปัญหาทางด้านอารมณ์และจิตใจแล้ว
คือจริงๆเนี่ยสังเกตยากนะคะอาจารย์อย่างที่บอกว่าโดยพฤติกรรมเขาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอยู่แล้วคราวนี้มันอาจจะ
ครับผม
จุดสังเกตคือเช่นบางคนเนี่ยค่ะเขามีการสูญเสียที่สำคัญในชีวิต
อืม
เช่นปกติคู่สมรสเสียไป
ครับผม
อย่างเงี้ยนะคะหรือหรือบางครั้งเนี่ยค่ะจะทำให้เขารู้สึกอ่อนไหวพอมีใครคนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นผู้คู่สมรส
ครับ ครับผม
ลูกหลาน นะคะพวกนี้ถ้าเราเห็นว่าอ่ะละมีการสูญเสียพวกนี้เพราะฉะนั้นต้องดูแลเขาละซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันว่าดูแลอะไรบ้างนะคะว่าต้องเตรียมแล้วว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะอีกอันนึงคือบางคนเนี่ย
ครับผม ครับผม
เศรษฐกิจก็เป็นปัญหานะอาจารย์
โอ้ ครับ
อาจจะไม่ใช่เศรษฐกิจตัวเองนะเช่นลูกทำธุรกิจ
อืม
แล้วลูกมาเล่าให้ฟังว่าจะเจ๊งแล้ว
อืม ครับผม
ปุ๊บไปเลยค่ะอาจารย์มีปัญหาในเรื่องของอารมณ์อะไรไปทันทีเลยนะคะหรือตัวเขาเองอย่างเช่นเป็นบางคนอาจจะยังไม่ได้เป็นผู้สูงอายุเท่าไหร่เกษียณอาจารย์
ครับผม ครับ อืม
เช่นเริ่มมีภาวะสมองเสื่อมแล้วพอตัวเองเกษียณปุ๊บเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้รับการยกย่องนับถือเหมือนเดิมนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องอารมณ์เหมือนกันพวกนี้ถ้าไม่ได้มีการเตรียมหรือถ้าเขามีอาการแล้วเราไม่รู้วิธีการดูแล
ครับผม
นะคะ อีกประเด็นก็คือว่าในเรื่องของบางคนเนี่ยค่ะเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคม
อืม ครับผม
เขาก็จะเก็บตัวเก็บตัวอยู่คนเดียวก็อาจจะพบว่ามีปัญหาในเรื่องของทางสังคมทางอารมณ์เพราะว่าเขาจะคิดเองเออเองของเขานะคะส่วนสุดท้ายก็คือบางคนเนี่ยทุกมีปัญหาทุกข์ใจ
ครับผม ครับ
นึกไปนึกถึงอดีตเพราะอย่างที่บอกเขาจะจำเหตุการณ์ปัจจุบันไม่ได้ไปนึกถึงอดีตว่าโหถ้าวันนั้นนะเราไม่เอาเงินไปลงทุนอันนี้วันนี้เราก็คงมีเงินมากวนอยู่กับอดีตของตัวเองก็เป็นไปได้ว่าจะส่งผล
อืม
ให้เขาเกิดมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์จิตใจขึ้นมานะคะ
บางทีก็ชอบคิดถึงอนาคตไปไกลเกินกว่าที่จะเป็นจริงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เนี่ยค่ะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งคือวิตกกังวลง่ายซึ่งผู้ดูแลเนี่ยจะรู้ว่าถ้า
ครับผม
ปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่เราเป็นคนที่วิตกกังวลง่ายอาจจะต้องระวัง
ครับ
ว่าอย่าไปเล่าเรื่องที่กระตุ้นความรู้สึกเขานะคะเช่นไปเล่าบอกว่าเนี่ยโอ้จะโดนไล่ออกหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำงานอย่างเงี้ยเขาเครียดแทนเลยนะคะอาจจะมีปัญหาอาการนะคะ
ครับผม ครับผม แล้วปัญหาที่ตามมานี่มีอะไรบ้างครับจากการ
คือมาดูปัญหาแรกก่อนที่เจอเอาปัญหาเบาสุดก่อนปัญหาถามซ้ำ
ใช่ครับ ครับผม
นะคะถามซ้ำอยู่นั่นน่ะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกเคยที่เราเล่าน่ะกินข้าวหรือยังเอาไปไหนนะพรุ่งนี้จะไปไหนเราเพิ่งบอกเมื่อกี้พรุ่งนี้จะไปต่างจังหวัดพรุ่งนี้จะไปไหนนะคะนี่คือปัญหาแรกคือปัญหาถามซ้ำนะคะ
ครับ
อันนี้ในกรณีถ้าเราเจอปัญหาแบบนี้แล้วเขาถามซ้ำในเรื่องที่เรารู้ละจะถามเรื่องอะไรวิธีแก้เราอาจจะจดให้เขา
ครับผม
เช่นอาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้อาจารย์จะไปถ่ายรายการ
ครับ
ที่จังหวัดเลยอาจารย์เขียนจดไว้เลยว่าพรุ่งนี้ไปถ่ายรายการเขาก็จะอ่ะมาดูอ๋อแต่อีกเหมือนกันนะคะก็เรื่องการสื่อสารเมื่อสักครู่ไม่ใช่พอถามว่าพรุ่งนี้ไปไหน
ครับ
อ่านั่นไงจดไว้ให้แล้ว
โอ้โฮ ยิ่งไม่ดีเลย
นะคะก็แต่ว่าจดเนี่ยเป็นวิธีหนึ่งเราก็จะบอกว่า
ครับ
ไปจังหวัดเลยเนี่ยนะจดไว้ให้แล้วนะอยู่ตรงนี้ว่าไปจังหวัดเลยเขาก็จะรู้สึกอ๋ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวฉันมาอ่านได้
แล้วเขาก็ต้องรู้สึกว่าเราใส่ใจเขาด้วย
ใช่กับอีกอันนึงคือถ้าเขาถามซ้ำบ่อยๆในเรื่องเดิมๆเราอาจจะค่อยๆเบี่ยงเบนความสนใจ
ครับผม อืม เป็นเรื่องอื่นไป
ใช่แต่ไม่ใช่ว่าพอถามว่าพรุ่งนี้ไปไหนคุณพ่อไปกินข้าวกันดีกว่า
<chuckles> ดู ดูไม่สอดคล้องกันเลยใช่ครับ
มันดูทำร้ายจิตใจมากนึกออกไหมคะเราก็บอกว่าเออคุณพ่อพรุ่งนี้ไปเลยไปจังหวัดเลยแล้วก็คุณพ่อเราไปเดินในสวนคือเปลี่ยนเรื่องไปเลยเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะถามเราอยู่เนี่ยพรุ่งนี้ไปไหนกลับมาอีกแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
อีกอันนึงคือถ้าเขาถามแล้วข้ามไปแล้วลืมไปละ
อืม
ไม่ต้องย้อนกลับมาตอบเช่นอย่างสมมติก็ถามพรุ่งนี้ไปไหน
ครับผม
เออกินแล้วเย็นนี้มีกับข้าวอะไรสมมติก็ถามเราสองคำถามแล้วเรารู้ว่าไอการถามพรุ่งนี้ไปไหนเนี่ยถามบ่อยมาก
ครับผม ครับ
เราก็ข้ามเลยไปตอบคำถามที่สองว่าวันนี้กินข้าวอะไร
ครับผม
นะคะนี่คือในกรณีที่เขาถามหลายคำถามแล้วเราเลือกเลยว่าคำถามไหนที่เป็นประจำของเขาข้ามตอบเฉพาะคำถามใหม่
ครับผม ครับผม
นะคะ แล้วก็ในเรื่องของถ้าเกิดเขามีปัญหาวิตกกังวลมากๆเราถามวนหนักจริงๆนะคะเราอาจจะต้องปรึกษาแพทย์
ครับ
นะคะว่าควรจะทำยังไงดีนะคะ อีกอันนึงอันนี้เบาสุดนะคะในเรื่องของถามซ้ำค่ะอีกอันนึงนี่เป็นข่าวบ่อยเลยหลง
ที่เจอบ่อยๆ ใช่ เห็นในหน้าหนังสือพิมพ์ฟัง
หลงทาง
จสร้อย ก็ได้ยินตลอด
นะคะหลงทางเนี่ยอันแรกคือดูก่อนว่าสาเหตุเนี่ยเดินหลงจากอะไร
ครับผม
เช่นเคยไปห้างใหม่เปิดใหม่แล้วอาจารย์เดินหลงไหม
โอ้โฮ บ่อยเลยครับ
อันเนี้ยไม่ถือว่าเป็นสมองเสื่อมนะคะเพราะฉะนั้นเราหาดูก่อนว่าสาเหตุคือบางทีเป็นเพราะว่าที่มันซับซ้อนมันสมควรแก่การหลง
อา <chuckles> อ๋อ ครับ
นะคะแต่บางอันเนี่ยเราดูว่าอ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าในบ้านเราเอง
ครับผม
หรือที่ที่เข้าไปบ่อยๆเนี่ยมันไม่มีป้ายบอกทางหรือเปล่าแต่อย่างในบ้านเนี่ยบางคนบอกโหแปะป้ายบอกทางในบ้านทำได้นะคะหาสาเหตุก่อนนะคะอันต่อมาคือถ้าเกิดว่าเขาอาการหนัก
อืม
แล้วเรากลัวว่าไม่มีใครอยู่หรือผู้ดูแลเนี่ยทำหลายอย่าง ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในบ้านเราอาจจะต้องทำประตูเนี่ยค่ะที่ล็อกได้ทั้งสองด้าน นะคะคือเราล็อกแต่อีกอันหนึ่งสำคัญมากอย่าให้เขารู้สึกว่าเขาโดนขัง
อ๋อครับ ใช่
นะคะเนี่ยเพราะบางทีเขามีความรู้สึกว่าเออขังแม่แม่โดนขังอยู่ในบ้านหมาโดนขังอยู่นอกบ้าน เขาบอกอย่างนี้พอเราฟังโอ้รู้สึกแย่เลยเราอาจจะแต่ต้องประตูต้องทำล็อกได้ทั้งสองด้านนะคะแล้วเราไม่ให้เขารู้ว่าเออเราโดนล็อกอีกอันหนึ่งที่คุยไปแล้วคือในเรื่องของทำเครื่องหมาย
อืม ครับ อืม อ๋อ ครับผม
เครื่องหมายบอกทิศทางนะคะถ้าในหลงในบ้านบางคนถ้ามีอาการหลงก็ทำป้ายบอก
อืมครับผม
นะคะว่าทิศทางไปไหนนะคะคราวนี้ถ้าบางคนชอบออกไปข้างนอก
ครับ
ก็บัตรประจำตัวเลยค่ะทำบัตรพกไว้ให้เอาเบอร์โทร
อืมเผื่อว่าจะได้ติดต่ออะไรได้ง่ายขึ้นครับ
ใช่เผื่อว่ากรณีที่เขาหลงนะคะแล้วถ้าเขาชอบออกไปข้างนอกอย่าลืมบอกคนในชุมชนว่า ปู่ย่าตายายของเรานะหรือผู้สูงอายุท่านนี้นะคะเขาอาจจะเดินหลง
ครับผม
นะคะถ้ามีเดินหลงบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ยอาจจะพามาส่งหรือเวลา เขาเจอว่าไปไกลแล้วอาจจะบอกว่าบ้านอยู่ทางนู้นชุมชนจะช่วยกัน
ครับผม
นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าถ้าตามตัวเจอ ทำไงคะอาจารย์สมมติเดินหลงปุ๊บเราตามเจออาเจอแล้วหายไปสามชั่วโมง
<chuckles> ก็คงต้องเหมือนกับพยายามคุยกับเขาว่าไปไหนมา หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่คือทำให้เป็นปกติ
เป็นห่วงเขา
อย่าไปบอกว่าโหเนี่ยตามหากันทั้งบ้านเลยสามชั่วโมงนะคะ มันก็เขาก็อ้าวเขาไม่ได้รู้สึกนะว่าเขาผิด
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราพูดอย่างนี้เขาจะรู้สึกว่าอ้าวฉันผิดเลยเนี่ย ฉันแบบไปไหนเขาก็งงๆเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาหลง
ทำให้สภาพจิตใจเขาตกลงไปอีกใช่ไหมครับ?
ใช่ เพราะฉะนั้นก็คุยปกติว่าอ้าวคุณพ่อเมื่อกี้ไปทางนี้มาคุณพ่อไปไหนอะไรเงี้ยเมื่อกี้ผมไปซื้อผักคุณพ่อไปซื้ออะไรมาเขาก็อ๋อเขาไปนู่นไปนี่
ครับผม ครับผม
นะคะ อันต่อมาก็คือในเรื่องของปัญหาการรับรู้บกพร่อง
คือเหมือนหลงลืมใช่ไหมครับ?
สับสนใช่สับสนแล้วหลงลืมนะคะ เช่นไม่สามารถจำสิ่งใหม่ๆได้
โอ้ ครับ
เขาจำไม่ได้คำว่าสิ่งใหม่ๆของของพี่เนี่ยหมายถึงว่าไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่ๆนะอาจารย์บอกคุณพ่อซื้อ iPhone มาให้เล่นอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้แล้วพอทำไม่ได้บอกว่าหลง
เป็นความจำเสื่อมเสียแล้วไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคะคืออันนี้คือสับสนหลงลืมนะคะอย่างเช่นว่าบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้สึกว่ามีคนเนี่ยมาขโมยของ
ครับผม อ๋อ ครับผม
เออนี่คือเขาสับสนเขาความรับรู้เขาบกพร่องไป
อืม
มีคนมาขโมยของมีคนเข้ามาในบ้านมีคนคิดจะปองร้าย
ครับ
นะคะแต่ที่พบบ่อยคือของหาย
ครับผม
จะคิดว่าของหายตลอดเวลานะคะอันนี้วิธีแก้อันแรกก็คือถ้าอันไหนคิดว่าหายบ่อยหมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยพูดบ่อยๆว่าหายทำสำรองค่ะอาจารย์ถ้าทำได้เช่นกุญแจหาย
ครับผม อ๋อ ครับ
กุญแจรถหายหาไม่เจออีกละ
ครับ
ก็ทำสำรองนะคะอีกอันหนึ่งก็คือตรวจถังขยะก่อนเอาไปทิ้งเพราะบางทีเขานั่นแหละค่ะเอาไปทิ้ง
อ๋อ ครับผม
นะคะเขาไม่รู้ว่าเอ้ยนี่กุญแจรถเขาก็เอาทิ้งแล้วก็หายไปละนะคะก็ตรวจก่อนเอาไปทิ้งแล้วก็อีกอันหนึ่งคือถ้าเขามาบอกว่ามันหายอย่าไปเถียงเพราะบางครั้งอาจจะหายจริงก็ได้นะอาจารย์
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นนะคะนี่คือใช่อันนี้คือดูก่อนว่าเขาเนี่ยของที่มันหายเนี่ยมันหายจริงหรือเปล่าบางอันมันไม่ได้สำคัญมากก็ไม่เป็นไรหายแล้วก็อ่ะมีเตรียมสำรองไว้หรือก็อ่ะคุณพ่อไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวก็ใครใครอาจจะเอาไปมั่งเดี๋ยวค่อยๆช่วยกันหาก็ได้
อาจจะเป็นเรื่องจริงเนาะครับ ครับ อือฮึ ครับ
นะคะอันนี้ก็คือหลักง่ายๆในการแก้หลงลืม
พอหลงทางไปแล้ว หลงลืมไปแล้ว ผมยังได้ยินอีกว่ามีหลงผิดด้วย
มีหลงผิดด้วยใช่หลงผิดถึงขั้นประสาทหลอนเลยก็มีนะอาจารย์
ครับผม โอ้เหรอครับ
อันนี้คือกรณีที่เป็นหนักๆละ
ครับผม
ว่าเขาเหมือนกับหูแว่ว
ครับ
เห็นมีคนเดินไปเดินมานะคะเห็นเช่นมีอะไรแวบๆเดินผ่านไปผ่านมาอันแรกเลยพาไปตรวจก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ว่ามีปัญหาในเรื่องของการมองเห็นหรือเปล่า
ครับ
เพราะบางทีมีคือคืออย่างเจอคนนึงเนี่ยเขาบอกว่ามีแมงหวี่บินอยู่ตลอดเวลาพอไปตรวจปรากฏว่าตาเป็นต้อกระจก
อืม อ๋อ
แล้วมันก็จะเห็นว่าเหมือนมีแมงหวี่อยู่ในตานะคะนี่ก็คือพาไปตรวจก่อนว่าการได้ยินประสาทตามีปัญหาหรือเปล่าถ้ามีก็จะได้แก้ให้ถูกทางนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นจริงๆเขามีอาการอย่างนี้จริงๆอันแรกคืออย่าแสดงความกลัวนะอาจารย์บางทีญาติกลัวเฮ้ยประสาทหลอนมีคนมาจริงหรือเปล่าญาติอย่าพยายามแสดงอาการกลัวแล้วก็พยายามอย่าเถียง
อืม ครับผม ครับผม ครับผม
พยายามพูดคุยกับเขาด้วยท่าทีที่ยอมรับหรือว่าอาจจะปลอบเขาก็ได้เพื่อให้เขาสร้างความมั่นใจว่าไหนไปดูซิคุณพ่อเห็นอะไรแวบๆไปดูด้วยกันนะคะก็เขาจะได้รู้อ๋อไม่มีอะไรแล้วมีเราอยู่กับเขาตลอดเวลา
ครับ ครับผม อืมอาจารย์พึ่งครับ แต่ที่ผมสังเกตเห็นอยู่บ่อยครั้งนะครับ ผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมักจะมีอาการซึมเศร้าควบคู่กันไปด้วย
ค่ะถ้าถึงขั้นซึมเศร้าเนี่ยอาจารย์ผู้ดูแลอาจจะช่วยเหลือรักษายากละต้องพึ่งคุณหมอเลยค่ะอาจจะต้องไปหานักจิตวิทยาหรือจิตแพทย์นะคะอีกอันหนึ่งก็คือมองว่าเขาเป็นที่ปรึกษาไม่ใช่การที่แบบป่วยเป็นโรคจิตแล้วก็ต้องคุยกับคนในครอบครัวด้วยนะว่าไม่ใช่โรคจิตนะอันนี้คือเป็นอาการหนึ่งของผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมนะคะส่วนญาติก็เช่นเคยค่ะก็คือให้ความรักแล้วก็ต้องให้กำลังใจเขาว่า
อืมครับผม ครับผม ครับผม อืม
เขาก็คือเป็นญาติพี่น้องของเราคนหนึ่งปกติแล้วที่สำคัญมากนะคะอาการซึมเศร้ารักษานานมากอาจารย์อย่าคาดหวังว่าเดือนหน้าต้องหาย
ครับ
นะคะหรือจะต้องกลับมาดีดังเดิมซึมเศร้านี่อย่างอื่นยังพอพออาจจะกลับมาได้บ้างหรือไม่ไม่แย่ลงมากเท่าไหร่แต่ซึมเศร้านี่นานนะคะญาติต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับผม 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 เรียกว่าในตอนนี้เราก็ได้รู้ถึงวิธีการจัดการกับปัญหาต่างๆที่ตามมาครับ หลังจากการเกิดโรคสมองเสื่อมสำหรับผู้สูงอายุแล้ว ในตอนหน้าครับ อาจารย์พึ่งยังจะมาให้ความรู้เรากันต่อในเรื่องของการจัดสภาพแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมครับ